สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์วันนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ โดยจะหยิบยกเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างเซาแธมป์ตันที่จะบุกไปเยือนแอสตันวิลล่ามาพูดคุยกันนะครับ วิลล่าในเกมนี้สภาพทีมก็อาจจะลุ้นเพียงแค่ประตูนะครับ ทั้งโรบินโอเซนแล้วก็ โรเบโตมาร์ติเนสแต่เชื่อว่าโรเบโตมาร์ติเนสน่าจะลงสนามได้นะครับ อีกหนึ่งตำแหน่งที่อาจจะมีปัญหาหน่อยก็คงจะเป็นแมตตี้แคชแบ็คขวา แต่ที่เหลืออยู่กันครบนะครับ ผู้เล่นอย่างโอลิวัตกินอาจจะ มีอาการป่วยเล็กน้อย แต่เชื่อว่าน่าจะลงได้เล่นร่วมกับทางด้านของ เลออนเบลลี่ตรงกลางก็อยู่กันครบนะครับดักกลาสลุยจอห์นแม็กกิน หรือว่าจะใช้คูตินโยก็ได้นะครับ ส่วนเซาแธมป์ตันจะมีปัญหาก็คือกองกลางตัวรับอย่างลาเวียครับกองกลางตัวรับคนสำคัญวันนี้เจ็บลงสนามไม่ได้นะครับ ขณะที่ตำแหน่งอื่นๆ ก็ถือว่าอยู่กันชุดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ดูแล้วครับการที่แอสตันวิลล่าเสมอกับแมนซิตี้ได้ในเกมนัดที่แล้วทำให้กำลังใจของพวกเขาน่าจะมาพอสมควรครับ วันนี้กลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งผมมองว่ายังไงลูกทีมของสตีเวนเจอราร์ดน่าจะบดเอาชนะทีมอย่างเซาแธมป์ตันไปได้ไม่ยากครับ คู่นี้ให้เชียร์ไปที่แอสตันวิลล่าครับ